ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ข่าวสารของช่วงที่ 2 ของวันนี้ครับกับประจำวันที่ 5 เดือนพฤษภาคมครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านการท่าเรือ FC กันหน่อยครับทีมอันดับที่ 3 ในศึกไทยลีกครับเมื่อล่าสุดได้จับ 3 แข้งต่างชาติครับต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปเป็นเชียบเลยครับหลังทำผลงานสอบผ่านทั้งหมดในฤดูกาลนี้แหละครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านการท่าเรือ FC นั้นครับทีมอันดับที่ 3 ในศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกครับได้บรรลุข้อตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านแฮมิลตัน โซอาเรส เนเกปา ปินโตและทางด้านฟรานต์ ปูโตรสครับ3ผู้เล่นต่างชาติคนสำคัญออกไปเป็นเรียบร้อยสำหรับลุยศึกในฤดูกาลนี้แหละครับและนักเตะทั้ง3คนครับก็เพิ่งย้ายมาอยู่กับทางด้านการท่าเรือ FC ในฤดูกาลนี้ครับก่อนที่จะกลายเป็นกำลังสำคัญทันทีโดยในรายของทางด้านแฮมิลตันครับยังรักษาฟอร์มยอดเยี่ยมจากทางด้านหนองบัวพิช FC เมื่อยิงไปถึง16ประตูจาก6แอสซิสต์รวมทุกรายการเป็นดาวซัลโวสูงสุดของทีมและส่วนทางด้านเนกิบ้าปินโตครับซึ่งเล่นได้ทั้งกองกลางและปีกครับก็ยิงไปได้4ประตูกับอีก3แอสซิสต์และทางด้านฟรานต์ ปูโตรสครับแข้งโควต้าเอเชียที่เล่นได้ทุกตำแหน่งในระดับก็ยังมีสถิติลงเล่นถึง27นัดครับยิงไป2ประตูและอีก2แอสซิสต์ทำให้ทั้งหมดครับถูกต่อสัญญาในที่สุดแหละครับและสำหรับทางด้านการท่าเรือ FC นั้นครับก็เพิ่งบุกไปชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับครั้งแรก3-2ครับทำให้สถานการณ์ปัจจุบันมีโอกาสสูงครับที่จะคว้าตัวลุยศึกของทางด้าน AFC 2023 รอบคัดเลือกในฐานะทีมอันดับที่3ทดีครับโดยขณะที่พวกเขาครับมีแต้มนำเมืองทองยูไนเต็ดทีมอันดับที่4ของตารางครับเพียงแค่2คะแนนและขณะที่เหลือโปรแกรมอีก2นัดสุดท้ายเท่านั้นแหละครับโดยตรงนี้ครับสำหรับโปรแกรม2นัดที่เหลือของทางด้านการท่าเรือ FC ครับก็จะประกอบไปด้วยเปิดบ้านพบกับทางด้านฉลามชลชลบุรี FC ครับในวันที่7พฤษภาคมและปิดท้ายครับด้วยการบุกไปเยือนลำพูนวอริเออร์วันที่12พฤษภาคมนี้แหละครับ ในส่วนที่ข่าวที่2ครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของตลาดซื้อขายฟุตบอลของ BG กันหน่อยครับข่าวนี้ต้องกรองกันหน่อยครับเวลาสุดทางฝั่งของทางด้าน บีจี ปทุมเล็งที่จะคว้าห้องเครื่องตัวเก่งของทางด้านเมืองทองเข้าร่วมทัพครับหลังล่าสุดได้ขายวรชิตให้กับการท่าเรือ FC เป็นที่เรียบร้อยเลยแหละครับ อย่างไรก็ตามครับสื่อของทางด้าน e-King News ครับต้องให้เครดิตกันด้วยครับได้ออกมาอัปเดตเลยครับว่าทางด้าน บีจี ปทุมครับทีมอันดับที่ 8 ในศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกครับกำลังที่จะมองหาความเป็นไปได้ในการคว้าตัวทางด้านเจ้าเตอร์วีระเทพ ป้อมพันธ์ครับองเครื่องคนสำคัญของเมืองทองเข้าไปร่วมทีมครับหลังล่าสุดได้ตัดสินใจครับขายทางด้านเจ้ายิมวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญครับไปให้กับการท่าเรือ FC เป็นที่เรียบร้อยเลยแหละครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามครับเดิมทีครับทางด้านเดอะแรบบิทครับเตรียมที่จะดึงทางด้านเจ้ายิมวรชิตครับกลับมาอยู่กับทีมในฤดูกาลหน้าเนื่องจากยังอยู่ในแผนการทำทีมครับแต่ล่าสุดครับกลับเปลี่ยนใจครับขายขาดให้กับการท่าเรือ FC เป็นที่แน่นอนครับจึงทำให้สโมสรครับต้องหาผู้เล่นคนใหม่เข้ามาแทนที่ในแผนกองกลางนะครับและหนึ่งในนั้นครับก็คือทางด้านเจ้าเตอร์วีระเทพ ป้อมพันธ์ครับโดยขณะนี้ครับ บีจี ปทุมกำลังที่จะพิจารณาครับถึงความเป็นไปได้ในการดึงตัวเข้าร่วมทัพครับแต่ติดเงื่อนไขสำคัญครับก็คือนักเตะยังเหลือสัญญากับเมืองทองยูไนเต็ดอีก2ปีแต่ทางด้านกิรินพยองครับก็พร้อมที่จะปล่อยออกจากทีมหากได้ราคาตัวเลขที่เหมาะสมเช่นกันเลยครับ และโดยทั้งนี้ครับดีลดังกล่าวครับก็มีความเป็นไปได้ครับที่จะเกิดขึ้นเช่นกันครับเพราะทางด้านวีระเทพ ป้อมพันธ์ครับก็เกือบจะย้ายจากทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดไปอยู่กับบีจีปทุมมาแล้วในช่วงหลังจบเลกแรกภายใต้เงื่อนไขที่สลับขั้วกับนักเตะของบีจีปทุมบางคนแหละครับและสำหรับทางด้านเจ้าเตอร์วีระเทพ ป้อมพันธ์นั้นครับขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับหลังทีมปล่อยทางด้านเจ้าตังสารัชอยู่เย็นครับไปอยู่กับบีจีปทุมเมื่อปี 2020 โดยในฤดูกาลนี้ครับลงสนามช่วยทีมไปทั้งหมด 30 นัดทุกรายการยิงไป 1 ประตูและอีก6แอสซิสต์พร้อมช่วยกิเลนผยองครับลุ้นจบอันดับที่ 3 ของตารางในเวลานี้ครับซึ่งก็มีสิทธิ์ไปเล่นทางด้าน FC แชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกเป็นเดิมพันเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่ 3 ครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้าน บีจี ปทุมกันหน่อยครับอย่างทางด้านโค้ชบอยศุภชัย คมศิลป์ครับกุนซือของ บีจี ครับหวังที่จะพาทีมบุกไปคว้า 3 แต้มในเกมที่จะดวลกับเชียงรายครับเพื่อที่จบอันดับที่ดีสุดในฤดูกาลนี้เลยครับโดยสำหรับความเคลื่อนไหวครับก่อนเกมในศึกไทยลีกครับในฤดูกาลนี้ครับนัดที่ 29 ของ บีจี ครับที่จะบุกไปเยือนกวางโซหมาไพลีโอเชียงรายยูไนเต็ดครับในวันเสาร์ที่ 6 พฤษภาคมนี้ครับคิกออฟประมาณ 19:30 น.โดยล่าสุดเลยครับทางด้านศุภชัย คมศิลป์ครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของ บีจี ก็ได้ออกมาเปิดเผยความพร้อมก่อนเกมนะครับโดยทางด้านโค้ชบอยครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าสถานการณ์ของทีมในตอนนี้ครับถือว่าทีมมีขวัญกำลังใจที่ดีมากพอสมควรครับจากการที่ได้รับชัยชนะมาติดต่อกันสร้างความมั่นใจให้กับผู้เล่นได้เป็นอย่างมากส่วนเรื่องของโปรแกรมครับแน่นอนเลยครับว่าการแข่งขัน2เกมในรอบ5วันครับมีผลต่อร่างกายสภาพร่างกายอย่างแน่นอนแต่การได้พักไปแล้วครับที่จะแข่งสุดสัปดาห์นักกีฬาส่วนใหญ่ครับก็มีความพร้อมแต่ยังคงมีผู้เล่นบางคนครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บและยังอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมสำหรับเกมนี้แหละครับแต่อย่างไรก็ตามครับเกมนี้ครับเชียงรายเป็นทีมที่แข็งแกร่งทีมหนึ่งครับและด้วยระบบวิธีการเล่นที่เล่นกันมานานครับก็คือจุดแข็งของทีมซึ่งมองว่าเป็นงานยากอย่างแน่นอนในการไปเยือนแต่เราครับก็ต้องลงไปแข่งขันทุกเกมครับเพื่อที่จะต้องการชัยชนะและหวังว่าจะทำอันดับที่ดีสุดซึ่งก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกเลยครับโดยอย่างที่บอกไปเลยครับว่าระบบของเชียงรายนั้นครับเล่นกันมานานหลายปีครับไม่ค่อยปรับเปลี่ยนเกมรับที่ดีครับและจากรับเป็นรุกรวมไปถึงลูกตั้งเตะครับก็คือจุดแข็งของทีมของเขาครับที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษอยากให้แฟนบอลทั้งสองทีมนะครับเข้าไปเชียร์ทีมรักของตัวเองไม่ว่าจะเป็น บีจี หรือเชียงรายก็ตามนะครับ และสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับนัดที่ 29 ของรีโอเชียงรายยูไนเต็ดครับในศึกไทยลีกนี้ครับก็จะเปิดสนามรีโอเชียงรายสเตเดียมครับต้อนรับการไปเยือนของ บีจี ปทุมในวันเสาร์ที่ 6 พฤษภาคมนี้แหละครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ